สวัสดีครับท่านผู้ชมพบกับผมอาจารย์แป๊ะตักกศิลาในรายการโหราหาหุ้น ทางช่องตักกศิลาโหราชาแนล รู้จริงเรื่องดวง วันนี้เป็นวันจันทร์ที่ สิบเจ็ด สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสาม เราจะมาดูดาวเด่นของหุ้น ในแต่ละช่วงเวลาจะมีด้วยกันสามช่วงเวลา ช่วงเวลาที่หนึ่งเป็นช่วงเวลาของหุ้นไทยและเอเชีย ในเวลา เก้านาฬิกาถึง สิบแปดนาฬิกา ช่วงเวลาที่สองเป็นช่วงเวลาของหุ้นยุโรป อังกฤษเยอรมันรัสเซีย ในเวลา ยี่สิบสองนาฬิกาถึง ยี่สิบสามนาฬิกา ช่วงเวลาที่สามเป็นช่วงเวลาของสหรัฐอเมริกาหรือดาวโจนส์ในเวลา สามนาฬิกาถึง สี่นาฬิกา เราจะมาดูดาวเด่นช่วงแรก เป็นช่วงเวลาของหุ้นไทยและเอเชีย จะมีด้วยกันหกหมายเลข หมายเลขแรก หมายเลขเจ็ด หมายเลขสอง หมายเลขหนึ่ง หมายเลขสี่ หมายเลขห้า และหมายเลขแปด เป็นหกตัวเลขที่จะใช้ในช่วงเวลาของหุ้นไทยและเอเชีย ในเวลา เก้านาฬิกาถึง สิบแปดนาฬิกา ท่านสามารถนำทั้งหกตัวเลขนี้ไปใช้ไปจับคู่ไปผสม หรือไปรวมกับเลขของท่าน ผมจะขอจับให้ท่านดูประมาณสามคู่ คู่แรก เจ็ดสอง เจ็ดหนึ่ง และห้าเจ็ด เป็นสามคู่ที่ใช้ในช่วงเวลาที่หนึ่งช่วงเวลาของหุ้นไทยและเอเชีย ต่อไปเป็นช่วงเวลาที่สอง ช่วงเวลาของหุ้นยุโรป อังกฤษเยอรมันรัสเซีย ในเวลา ยี่สิบสองนาฬิกาถึง ยี่สิบสามนาฬิกา จะมีด้วยกันหกหมายเลข หมายเลขแรก หมายเลขสาม หมายเลขสอง หมายเลขหก หมายเลขแปด หมายเลขสี่ และหมายเลขเจ็ด เป็นหกตัวเลขที่ได้ใช้ในช่วงเวลาที่สองช่วงเวลาของหุ้นยุโรป อังกฤษเยอรมันรัสเซียในเวลา ยี่สิบสองนาฬิกาถึง ยี่สิบสามนาฬิกา ท่านสามารถนำทั้งหกตัวเลขนี้ไปใช้ไปผสมไปจับคู่หรือไปรวมกับเลขของท่าน ผมจะขอจับให้ท่านดูประมาณสามคู่ คู่แรก สามสอง สามสี่ และสามหก เป็นสามคู่ที่ใช้ในช่วงเวลาที่สองช่วงเวลาของหุ้นยุโรปอังกฤษเยอรมันรัสเซียต่อไปเป็นช่วงเวลาที่สามช่วงเวลาของสหรัฐอเมริกาหรือดาวโจนส์ ในเวลา สามนาฬิกาถึง สี่นาฬิกา จะมีด้วยกันห้าหมายเลข หมายเลขแรก หมายเลขสี่ หมายเลขแปด หมายเลขห้า หมายเลขศูนย์ และหมายเลขสอง เป็นห้าตัวเลขที่จะใช้ในช่วงเวลาที่สามช่วงเวลาของสหรัฐอเมริกาหรือดาวโจนส์ ในเวลา สามนาฬิกาถึง สี่นาฬิกา ท่านสามารถนำทั้งห้าตัวเลขนี้ไปใช้ไปจับคู่ไปผสม หรือไปรวมกับเลขของท่าน ผมจะขอจับให้ท่านดูประมาณสองคู่ คู่แรก สี่แปด และสี่ห้า เป็นสองคู่ที่ใช้ในช่วงเวลาที่สามช่วงเวลาของสหรัฐอเมริกาหรือดาวโจนส์ ก็ครบแล้วนะครับสามช่วงเวลา ซึ่งในแต่ละช่วงเวลาผมจะมีการจับเจาะตัวเลขในแต่ละหุ้นเพื่อให้ท่านนำไปคัดเลขในแต่ละช่วงเวลา สถาบันตักศิลาโหราเป็นสถาบันที่เปิดสอนวิชาโหราศาสตร์เบื้องต้นและวิชาอื่นๆอีกหลายแขนง และยังได้เปิดสอนวิชาโหราหาหุ้นฟรีเพื่อให้ท่านนำไปคัดเลขเด่นประจำวันกับรหัส เอ ที เอ็ม ได้ด้วยตัวท่านเอง และทางผมได้เปิดสอนวิชาโหราหาหุ้นเป็นคลาสพิเศษ เพื่อท่านที่เรียนไปแล้วจะสามารถนำไปคัด เลขเด่นของหุ้นในแต่ละช่วงเวลาได้ด้วยตัวท่านเองโดยใช้วิชาให้เลือกชั้นสูง ท่านที่สนใจติดต่อและสมัครได้ที่สถาบันตักศิลาโหราตามเบอร์โทรด้านล่างได้เลยนะครับ และท่านผู้ชมท่านใด ที่สนใจที่จะเข้ากลุ่มไลน์ฟรี ไม่มีค่าใช้จ่ายมีตัวเลขแนะนำจากแอดมินและ เอ ไอ สามารถกดเข้าไปที่ลิงก์ด้านล่างได้เลยนะครับ และขอขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรายการอย่าลืมช่วยกดไลค์กดแชร์กด ซับสไครบ์ เพื่อเป็นกำลังใจให้กันนะครับพบกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ